สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะยายปาพามาชมสวนครัวนะคะชะอมข้างรั้วนะดูนี่ค่ะ ใบต้นกิ่งยายปาไปไหนนี่ค่ะ ตัดแล้วไป ถมๆไว้ข้างรั้วนะคะใครปีนเข้ามาก็เจอน้ำชะอมร่วนๆละค่ะเนาะนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ วิธีที่ยายปาอ่า ไร่สดหรืออะไรนะนะคะสักอย่างหนึ่งไร่สดนะคะใน พามาเก็บผักสวนครัวนะคะยายปามาตัดแต่งชะอมนะคะวันนั้น นะคะตัดแต่งแล้วนะคะตัดแต่งไปได้เมื่อวันก่อนเนาะนะคะได้สองวันวันนี้นะคะตัดแต่งได้ไปสองวันแล้วนะคะดูค่ะนี่นะคะผลของ การที่เราตัดเราเอาใบแก่ๆเงี้ยตัดออกเลยนะคะตัดแต่งให้เหลือแต่ต้นล้วนๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ดูค่ะนะคะสองวันนะคะแตกตะมุตะมิแล้วค่ะ นี่ค่ะ นะคะสองวัน ใครอยากมีชะอมขายหน้าแรงมีชะอมกินหน้าแรงนะคะทำแบบยายปาเลยนี่นะคะตัดแต่งอย่างนี้เลยนะคะทุกต้น นะคะนี่ค่ะ อันนั้นตัดเมื่อวานนี้เนาะนะคะ นี่ค่ะ ตะมุตะมีทุกต้นเลยค่ะ นะคะรัวกินได้นะพี่น้องเนี่ย นะคะ ไม่ต้องไปซื้อกินนะคะปลูกต้นสองต้นก็พอกินนะเพื่อนๆถ้าใครมีที่ที่น้อยเนาะ นี่ก็กำลังตะมุตะมินะคะนี่ เนี่ยค่ะทุกต้นเลยเห็นบ่ค่ะ เพื่อน ให้น้ำตัดแล้วนะคะ วันสองวัน ค่อยให้น้ำนะคะ หรือว่าตัดแต่งเสร็จแล้วขยันก็ให้น้ำเลยก็ได้นะคะบ่มีปัญหาจ้ะเพื่อนๆรั้วยายปานี่ก็เป็นชะอมเป็นแถวเลยนะคะตรงนี้เนาะนะคะเนี่ยค่ะ ชะอมงานอันนี้ก็กำลังตะปุตะมิเนี่ยนะคะอันนี้น้ำมาไม่ถึง ยายปาไม่ได้ดึงสายน้ำมาถึงเนาะนะคะ นะคะ เห็นปะค่ะ พามาชมสวนนะจ๊ะสวนชะอม ริมรั้วนะคะนู่นก็ใช่นะคะ อืมพาเดินไปไปถึงพี่น้อง นะ เนี่ยค่ะเนี่ยชะอมพะงันนะคะ ริมรั้วของยายปานี่จะเป็นชะอมนะคะ อันนี้ยายปาก็ว่าจะปลูกอ่าแบบนนนะนะคะแบบที่นั่นอีกต้นหนึ่งนะคะเสียบระหว่างกลางนะคะ แต่ยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อนะ <coughs> เพราะว่าช่วงนี้กำลังทำงานบ้านนะเนี่ยค่ะ พามาชม ชะอมนะคะเพื่อนๆ แตกตะปุตะปิตะมุตะมิเลยนะคะนี่ นะคะ วิธีการของยายปาก็ง่ายๆเอง ตัดนะอย่าให้เขาสูงนะคะเอาแค่หัวเข่าก็ได้แล้วแต่คุณ แล้วแต่ความต้องการของของคุณนะคะ ตัดแล้วก็แต่งใบออกให้หมดเลยนะคะให้ให้น้ำนะยิ่งให้น้ำ ตอนตอนเย็นๆนะคะตื่นเช้ามาคุณก็จะเห็นชะอมเนี่ยแตกตะมุตะมินะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ